หนึ่ง Aharen-san wa hakarenai เรื่องราวโรงเรียน love story หญิงสาวเรน่าคนนี้ตัวเล็กแล้วก็ไม่ค่อยชอบพูดจากับใคร และไม่รู้ว่าเปิดใจกับใครยังไง ตอนที่อยู่ใกล้เพื่อนๆหญิงสาวคนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วคนที่นั่งอยู่กับหญิงสาวคนนี้ชื่อว่าไรดูตอนที่นั่งอยู่กับเรนายในใจเขารู้ว่าหญิงคนนี้นั้นไม่เปิดใจกับเขามีวันหนึ่งหญิงสาวทำยางลบตกไรดูกันหยิบยางลบขึ้นมาให้หญิงสาว แล้วเขาสัมผัสใจหญิงสาวที่เปิดใจให้กับเขา แต่เวลาที่สัมผัสได้นั้นเป็นเวลาที่น้อยมาก แล้วก็กลับเป็นเวลาที่ห่างกันบางครั้งก็ใกล้กันบางครั้งก็ห่างกันเวลาที่คาดการไม่ได้แล้วพวกเขาจะเปิดใจให้กันไหม สอง Otome ge sekai wa mobu ni kibishi sekai ชูเรื่องราวเกิดในอีกโลกหนึ่งผู้ชายคนนี้ได้เกิดใหม่ในโลกเกมที่น้องสาวบอกให้เล่นเกมนี้เขาก็เลยต้องเล่นเกมผู้หญิง ดาบกับเวทมนต์ลูกโลกนี้เป็นโลกที่ผู้หญิงอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าผู้ชาย ยกเว้นพวกขุนนางที่มีหน้าตาดีเขาจะใช้ชีวิตอยู่แบบธรรมดาก็ได้ แต่ว่าเขาเคยเล่นเกมนี้มาก่อน ก็เลยมีความรู้กับเกมนี้ใช้ความรู้นั้น พวกขุนนางกับสาวสวยที่มีตำแหน่งกว่าผู้ชายแล้วเขาจับต่อต้านพวกขุนนางได้ไหม สาม Kawaii dake janai shiki Mamoru-san เรื่องราวโรงเรียน love story แฟนเทพปรากฏตัวอิซูมิเด็กมัธยมที่มีแต่เรื่องเยอะแยะกับเขา ผู้หญิงทูกิโมริอยู่กับใกล้ผู้ชาย กิจสมิธมีความสุขหญิงสาวคนนี้น่ารักมาก แต่ว่าถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกลับแอลซูมี่ผู้หญิงเขาชอบจะเป็นผู้หญิงที่เท่มาก น่ารักกับเท่มากทุกวันพวกเขาเป็นเพื่อนที่สนุกมาก แล้วเพื่อนจะกลายเป็นแฟนหรือไม่ สี่ Kunoichi tsubaki no mune no uchi เรื่องราวหมู่บ้านนินจานินจากลุ่มคุโนอิจิอาศัยอยู่ในภูเขาที่ลึกและห่างไกล ชื่อวงคืออาการกูมิคุโนอิจิและเพื่อนๆของเขาถูกแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มโดยมีความสามารถแตกต่างกันที่ดี และพวกเขาทำงานกันอย่างหนักเพื่อฝึกฝนทักษะของพวกเขาอาการกุมินั้นมีกฎเหล็กแข็งที่ไม่ควรถูกทำลาย เรียกว่าการห้ามติดต่อกับผู้ชาย เด็กฝึกหัดคุโนอิจิ ซูบากิ ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มอากาเนะและกลุ่มสุนัขเป็นผู้ใช้นินจุสึที่ได้รับการยอมรับจากหัวหน้ากลุ่มโอซาบอส และเป็นผู้นำที่ได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง อย่างไรก็ตาม ทูบากิเริ่มกังวลแล้วเริ่มคิดเรื่องผู้ชายที่ไม่เคยเห็นแล้วอยากเห็นกับตาตัวเองยิ่งห้ามคิดเรื่องนั้นแต่ว่าหยุดคิดไม่ได้ฉันอยากเจอเธอสักครั้งยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกเสียวซ่านอยู่ในอกโอย จะทำยังไงกับความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นนี้ดี ห้า Gunjo no Fanfare เรื่องราวความฝันอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนแข่งม้าสนามจ็อกกี้ โรงเรียนนี้สอบเข้ายากมากสำหรับโรงเรียนอื่น สิบถึงยี่สิบ เท่าและเป็นประตูแคบที่มีการถามถึงคุณสมบัติต่างๆโรงเรียนนี้ต้องเรียนเก่งและมีสุขภาพร่างกายที่ดีถึงจะเข้าโรงเรียนนี้ได้ เด็กชายที่ได้รับความนิยมในกลุ่มไอดอลมาที่นี่ครั้งแรกและได้พบกับความฝันจากใจจริงเด็กชายที่เติบโตขึ้นมาบนเกาะที่ใฝ่ฝันที่จะวิ่งด้วยม้าและเด็กชายจากอังกฤษหลงทางตัวเองตามที่พ่อแม่กำหนดอย่างไรก็ตาม ยังคงเผชิญกับความฝันของตัวเองนี่เป็นเรื่องราวประทับใจของพวกเขาและพวกเขาฝันจะเป็นนักขี่ม้า หก Furumi-san ดับเบิลยู เอ โคมายูโชเดสุเรื่องราวฉันคอมมูนิเคชันไม่เก่งโคมิซานอยู่ม หนึ่งรูปร่างหน้าตาของเขานั้นถ้าเต็มด้วยหนึ่งร้อยคะแนนทุกคนให้กับเขาหนึ่งร้อยคะแนนเพราะว่ารูปร่างหน้าตานั้นสวยมาก แต่ว่าเขามีอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะทำแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นสุดยอดขี้อายมากตอนพูดกับคนอื่นตอนโรงเรียนเปิดเทอมนั้นอยู่ห้องเดียวกันกับผู้ชายชื่อว่าตาดาโน่ แล้วผู้ชายคนนี้ก็รู้ความลับกับของหญิงสาวโคมิซานแล้วก็เป็นคนแรกที่คนมีสร้างสร้างเพื่อนได้สำเร็จจากนี้ภาคสองจะเป็นยังไงลองติดตามดูนะเจ็ด Hirointaru Mono เครื่องหมายตัวหนอนคิระแวฮิรอยทูแนโตโนโอชิโกโตเครื่องหมายตัวหนอนเรื่องราวคนที่เป็นนางเอกต้องแบบไหนใส่ชุดสวยแต่ว่าไม่เหมาะกับบาดแผลที่เยอะและรู้เลยว่าเป็นคนยังไงหญิงสาวคนนี้เป็นหญิงสาวบ้านนอก และชอบวิ่งมีความสามารถพิเศษเป็นวิ่งกระโดด หนึ่งร้อย เมตรเก่ง หญิงสาวคนนี้ชื่อว่าฮิโยริเป็นคนที่เล่นกีฬาเก่งออกจากบ้านนอกแล้ว เข้าโรงเรียนในเมืองวันแรกนั้นฮิโยริได้เห็นสองคนจ้องตากันฮิโยริได้รู้สึกว่า ไม่อยากเข้าใกล้สองคนนี้ แล้วทำไมฉันต้องเป็นผู้จัดการให้สองคนนี้ด้วย เข้าโรงเรียนใหม่และเพื่อนทำกิจกรรมใหม่และกิจกรรมของพวกเขาจะเป็นยังไง แปด มาจิคาโดมาโซกุ สอง ชมเรื่องราวปีศาจน่ารักเรื่องราวประจำวันที่น่ารักและมีพลังเวทมนต์ต่อสู้ปีศาจที่น่ารักและใช้งานไม่ได้ กลับแม่มดลึกลับประจำวันของพวกเขาจะมีเรื่องน่าสนใจอะไรเกิดขึ้น ภาคสองจะเป็นยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวน่ารักน่ารักกลับคนเหล่านี้เก้าระบุโอรุปุเร่เรื่องราวโรงเรียนแบดมินตันมิซูซิมะเรียวเขาคนนี้เล่นตีแบดเข้ามัธยมต้นแต่ไม่มีครูสอนเขาคนนี้มีความสามารถสูงมากเขาแบดมินตันไปจนถึงอันดับเมืองเรียวนั่น ถูกคุณครูคนหนึ่งชวนไปโรงเรียนของเขาแต่ว่าเรียวเขานั้นเรื่องเข้าโรงเรียนเอาไว้คิดไว้ก่อนพี่สาวของเรียวนั้นบอกให้เข้าโรงเรียนที่คุณครูบอกโรงเรียนโยโกฮาม่ามิเนโตะนั้น เขาก็ได้เข้าโรงเรียนนี้และเจอเพื่อนเล่นตีแบดแล้วเรื่องราวของเขานั้นมีเพื่อนตีแบบที่มีความสามารถแตกต่างกันที่ดีบางครั้งก็ได้สอนบอกเขาและบางครั้งก็ได้ถูกสอนบอกและพวกเขาจะชนะโรงเรียนอื่นได้ไหม สิบ Healer Girl เรื่องราวร้องเพลงช่วยคนที่บาดเจ็บผู้หญิงที่จะมาร้องเพลงให้ทุกคนมีความสุขและหัวเราะใช้เสียคนพวกเรารักษาทุกคนและโลกนี้เชื่อเพลงของพวกเรา ขอบคุณนะมีเรื่องไหนน่าสนใจบ้าง